สวัสดีพี่ๆทุกคน สวัสดีเช้านี้ วันนี้เสียงหายนะ เดี๋ยวจะพาไทยอุดรไปหาหมอ ตอนนี้หกโมงกว่าๆนอนได้แป๊บหนึ่งเห็นไหม แก๊ง แก๊งอะไรนะ กลุ่มตาแหล่นะ เดี่ยงไปแล้วหนึ่งนะ เจ็บคอมาก เมื่อวาน ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาพี่ๆทุกคน แต่นี่ ท้อแท้กับชีวิตเหลือเกิน แม่ไปอีกแล้ว ปุ้น ปุ้นครับ ปุ้นครับ มันพยายามเมิน ค่อยโดนทั้งหมาทั้งแมวเมิน ปุ้นครับ ปุ้นครับ ปุ้นไปด้วยไหมอ่ะ ปุ้นไปไม่ได้หรอกโรงพยาบาลน่ะ แล้วจะเอาปุ้นไปอยู่ตรงไหนใช่ไหม ปุ้นต้องอยู่บ้านนี่แหละ อะ อะ ปุ้นอยู่บ้านนะ โอเคไหม เออ อยู่บ้าน เดี๋ยวก็กลับ เออ แป๊บเดียวแม่ก็กลับ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่ ไม่ต้องงอน ไม่ต้องงอน เดี๋ยวกลับมา เออ เดี๋ยวกลับมานะ โอเค เดี๋ยวกลับมานั่งลง นั่งลง อืม นั่งลง เออ กลับมานะ กลับมาหาปุ้นเนาะ ใช่ไหม เออ บ่ต้องบ่นดอก บ่ต้องบ่น บ่ต้องบ่น เออ บ่ต้องบ่นนะ เป็นแมวอ่ะ มันไม่ขี้บ่นขนาดนี้หรอก โอ้ย มันท้อแท้ใจ ไปแป๊บเดียว ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้ ไปแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวซื้อหนมมาฝากนะ โอเคไหม ซื้อหนมมาฝากปุ้นนะ อ่า มาง้อกันหน่อยสินะ ใช่ไหม ง้อกันหน่อยสิ ทำตา เออ ทำไมอ่ะ หันหลังให้อีก โอ้ เดี๋ยวก็มาไง แป๊บเดียวไง แม่สัญญา เอามือมา แม่สัญญา แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่มา สัญญามาเร็ว เร็ว โอ้ย ทิ้งเด็กอีกแล้ว โอ้ย เด็กหายตาม นะ เออ ไปแป๊บเดียวแนวเนี่ย เออ ฮะ ไปโรงพยาบาลเฉยๆ ไม่ได้ไปดูหมอลำนะ นี่ไม่ได้ไปดูหมอลำ เจ็บคอแล้วนะ ไปเชียร์หมอลำแล้วเจ็บคอเลยนะ นะ เสียงแม่เป็นเงี้ยมองหน้านะ จ้ะ เจ็บคอเลย นะ เฮ้ย นะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมานะ เฮ้ย เอาหลับซะ หลับซะ หลับซะ นะ เดี๋ยวมา นะ แป๊บ แป๊บเดียว บอ คุยกันก่อน แป๊บเดียวนะ โอเคนะ อันนี้ไม่ไปหมอลำ เข้าใจไหม เออ เดี๋ยวไม่แน่นะ กลับมาจากโรงพยาบาล ที่ดูหมอลำใกล้ๆบ้าน แม่ แวบมาส่งพ่อ แม่ก็ไปดูหมอลำ โอเคไหม ทำไมน้ำหน้าอย่างนั้นนะ <laughs> จะหลับแล้วที่ คุยกันก่อน คุยกันก่อนเร็ว เออคุยกันก่อนเนี่ย คุยกันก่อนเนี่ย เธอต้องมาดูดูมองด้วยสายตา <laughs> ทำไมต้องทำสายตาอย่างนั้นนะ นะปุ้นเอ้ยบอคุยกันดีๆก่อนสิทำไมต้องทำสายตาทำไมต้องเหลขนาดนั้นน่ะเออเดี๋ยวก็มาเนี่ยถามนี้เนี่ยไปแป๊บเดียวเนี่ย ไม่ต้องเลยบอกแม่ไม่ต้องเลยคำว่าแป๊บเดียวของแม่น่ะ แป๊บเดียวอะ <laughs> เหล มีการเหลเฮ้ยแมวคอนเฮ้ย โอ้ยโอเค ไปแป๊บเดียวจริงๆจริงๆเนี่ยสาบานเลยว่าไปแป๊บเดียว แค่ไปทั้งวันเองนะ เดี๋ยวก็กลับนะ ไม่ดึกก็นะ เออโอ้ยนอนสบายดีแท้ โอเคโอเค โอเคโอเค โอเค โอเคถาม เอฟ ซี ที่ไปด้วยไหม เออใครจะ โอ้หลับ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 โอ้หลับซะหลับซะ เอ๊ะเด็กนี่น้องนี่น้องนี่น้อง เฮ้ยหลับไปบ่นไปเว้ย เอฟ ซี ไม่หลับหรอกบ่นบ่นเนี่ยไอแมวขี้บ่น ปุ้นเป็นแมวขี้บ่น ปุ้นเป็นแมวขี้บ่น ใช่ไหมเอ้ยอย่าหันหน้าหนีสิคุยกันก่อนดูว่าทำหน้า เออโอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวขอ ขอเคลียร์กับไอ้ปุ้นก่อนนะ เอฟ ซี นะแมวเมินนะคุยกันก่อนนะ มาคุยกันก่อน อย่าเมินอย่างนั้นดิเดี๋ยวอย่าเมินอย่างนั้นแป๊บเดียวเนี้ยเดี๋ยวมาเออไม่ต้องเมินขนาดนั้นหรอกเออ เออแล้วเออรู้แล้วรู้แล้วไป เคลียร์กับแมวก่อนเด้อพี่ๆเด้อขอบคุณสำหรับเช้านี้จ้า